แม่ ถ้าอย่างเบียร์2ล้านตัวไปทำอะไร
กลัวไปกว้างดินแหวก
กว้างดินแหวก
กว้างดินไร
ไหวกิน
<laughs>
<laughs> ไหวกิน
กว้างดินไหวกิน กว้างเลย
ไหวกินที่ชอบที่ชอบ
ตัวเยอะตัวเอาไปทำควันไหม
แมว
<laughs> เอ้าอย่างเบียร์ตึงเอาไม่ควันกินหรือตึงตำเบื่อ
เออไม่กินแต่ไม่ทำเด็กฟัน
ไม่ทำ ซอยอะ
ไหวนี่
ไหนเลยที่ไหนควันนี่ยังไหมอย่างกี้ดิทำมันนี่ทำนี่ ทำนี่ ไหนเอาฟันกระตอบกระตา
เออหน่อยเลยอ่ะ
ไหนที่ทำนี่ ทำมันนี้ นี่
อย่างเร่
ได้เลยที่เลย ไหนซูม ไหนอ่ะสีดำ <laughs> ไหน ฮัน ฮันควันแมวเหรอ ไหนตึงในข้างหลัง นี่ <laughs> เสร็จเป็นสีดำอ่ะ
โตมาเลย
ฮะ
โตมา
ต่อมัน <laughs> เอายิ้มยิ้มแบบเป็นควันตะกี้ ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มอย่าปากยิ้ม อยู่นี่ ยิ้มให้เห็นกันตา